พอครบรอบปีก็ควรจะระลึกถึงกิจการอันนี้อยู่เป็นประจำ มาในสมัยนี้เราก็ถือการปฏิบัติอย่างนี้ คือทำพิธีอาสาฬหบูชา เป็นประจำปี ต่อต่อมา ผู้ที่จะประกอบพิธีอาสาฬหบูชาในวันนี้ก็ควรจะทำในใจอย่างนี้ ไม่ใช่สักว่าถึงปีก็มาเวียนเทียนกันให้สนุกสนานสักครั้งหนึ่ง ขอให้มีความเข้าใจอย่างนี้และเตรียมจิตใจ ให้พร้อมให้เหมาะที่จะทำ พิธีอันนี้ในสถานที่นี้ อาตมาเชื่อว่า สถานที่เช่นอย่างนี้ที่เรานั่งกันอยู่ที่นี่นี้คงจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อย คือช่วยมีจิตใจ สงบลงมา หรือว่ามีจิตใจอยู่ใน สภาพที่เหมาะสม ที่จะประกอบพิธี ที่สำคัญเห็นป่านนี้ ยิ่งกว่าในที่อัดแอ ในบ้านเมืองหรือในย่านตลาด เพราะว่า ในสถานที่นี้ธรรมชาติมันช่วยแวดล้อมจิตใจ ให้มีจิตใจ สงบเย็นลงไปไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านทั้งหลายสังเกตดูให้ดีๆว่าเข้ามาในสถานที่อย่างนี้ กับเข้าไปในบ้านเมือง อันอัดแอนั่น ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเอง แตกต่างกันอย่างไร ข้อนี้คงจะประจักษ์แก่จิตใจของคนทุกคนแล้ว มันมีข้อเท็จจริงที่ว่า ธรรมชาติ อย่างใดแวดล้อมจิตใจ จิตใจมันก็เป็นไปตามสภาพเช่นนั้น ที่ในเมืองมันมีธรรมชาติ หรือไม่ใช่ธรรมชาติก็ตามเป็นสิ่งแวดล้อม อยู่อย่างหนึ่งจิตใจมันก็ไปอย่างหนึ่ง ขึ้นมาถึงสถานที่นี้ ที่เต็มไปด้วย ธรรมชาติตามธรรมชาติเช่นต้นก้อนหินเช่นต้นไม้ หรือบรรยากาศตามธรรมชาติ มันก็แวดล้อมจิตใจ หรือถ้าถูกกว่านั้นก็คือมันบังคับจิตใจ ให้เป็นไปตามอำนาจของธรรมชาติ ดังนั้นจิตใจมันก็สงบเย็นลงไปเอง อย่างน้อยมันก็จะเป็นกลาง ตามความหมาย ของคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา มันมีจิตใจที่เป็นกลางไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบ พอเหมาะที่จะเข้าใจ ธรรมะ ที่เป็นกลางคือมัชฌิมาปฏิปทานั้นได้ จึงเห็นว่าเราก็ได้รับประโยชน์ ข้อนี้ อย่างหนึ่งเป็นแน่นอน ซึ่งอาจจะหาไม่ได้ ในย่านตลาด ที่จอแจ ขอให้เข้าใจในข้อนี้ไว้ด้วย เพื่อจะได้ทำจิตใจให้เหมาะสมกลมกลืน กันไปกับ อำนาจของธรรมชาติดังที่กล่าวแล้ว ถ้าลองคิดดูดี ก็จะเห็นได้ ว่า ถ้าเราอยู่ในที่เช่นเดียวกัน ความคิดมันก็มักจะเกิดขึ้นเหมือนกัน เราอยู่ในที่อย่างเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านอยู่ เราก็จะมีจิตความรู้สึกคิดนึกเกิดขึ้นคล้ายกันได้โดยง่าย อย่างที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านประสูติกลางดิน ที่สวนลุมพินีก็ในป่าเหมือนกัน ท่านตรัสรู้ที่กลางดินที่โคนต้นโพ ที่ริมตลิ่งแห่งหนึ่งก็เรียกว่าในป่าได้เหมือนกัน พระท่าน ปรินิพพานก็กลางดิน ที่สวนต้นสาละ ซึ่งเป็นอารามป่าก็เรียกว่าป่าเหมือนกัน แล้วก็ท่านท่องเที่ยวอยู่ตามป่า แม้ที่เรียกว่าพระเชตวันคำว่าวันนั้นก็แปลว่าป่า เวฬุวันหรือเชตวันหรืออะไรวันก็ล้วนแต่ป่า ที่เขาจัดป่าให้เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่ของนักบวช เราจะพูดว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นนักป่า หรือนักอยู่ป่าอย่างนี้มันก็ไม่ผิด เราควรจะนึกถึงข้อนี้แล้วก็ยินดีที่จะ เป็นอยู่ให้คล้ายกัน แม้ไม่ตลอด ทุกเวลาบางเวลาก็ลอง มาเป็นอยู่ให้คล้ายพระพุทธเจ้ากันเสียบ้าง เช่นเดียวนี้ก็นั่งกลางดิน ถือเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นอาสนะ ของพระพุทธเจ้าทีเดียว แผ่นดินเนี่ยมันเป็นอาสนะของพระพุทธเจ้า เราเลยมานั่งบนอาสนะของพระพุทธเจ้า เป็นที่ระลึกแก่การที่ท่านประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินนิพพานกลางดินอยู่ก็กลางดินกุฏิของท่านก็พื้นดิน นี่มันคงจะช่วยได้มาก คือมีจิตใจที่คล้ายกัน นี่ท่านแสดง ธรรมเทศนา โดยส่วนมากก็กลางดิน จนถึงเราจะพูดได้ว่าแม้ที่ทรงแสดงแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ในวันเช่นวันนี้ ก็กลางพื้นดินอีกนั่นเอง มันไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดงให้เห็นว่าในแสดงทรงแสดงในวิหารหรือในโบสถ์หรือในอะไรไม่มี มันก็พบกันที่ กลางดิน สนทนากันกลางดิน เพราะที่อยู่มันก็เป็นพื้นดิน นี่เราจึงถือโอกาสนี้ เป็นเครื่องระลึก ถึงพระพุทธเจ้าว่าท่านมี ระเบียบการเป็นอยู่ของท่านอย่างไร รวมทั้งพระสงฆ์สาวกทั้งหลายด้วย วันนี้วันหนึ่งชั่วขณะนี้เรามาสู่ ระเบียบการเป็นอยู่หรือบรรยากาศนี่เช่นเดียวกัน กับวันนั้น มีเรื่องที่จะต้องคิดต่อไป ก็มี อีกเช่นว่า พระพุทธเจ้าท่าน ไม่มีรองเท้า ไม่ไม่เคยพบคำว่าทรงสวม ฉลองพระบาทหรือรองเท้า ท่านก็เดินดำเนินเท้าเปล่า ที่เราทุกคนยัง สวมรองเท้า ท่านคันถึงคราวที่จะประกอบพิธี ทำประทักษิณเวียนเทียนโดยแท้จริงก็ขอให้ถอดรองเท้าดูบ้าง คือจะได้เหมือนพระพุทธเจ้า ก็จะได้บูชาแก่พระพุทธเจ้า ถ้าปวดเท้านั่นก็ยิ่งดี คือเป็นการบูชาด้วยความเสียสละที่ยิ่งขึ้นไป ยิ่งลำบากก็ต้องถือว่ายิ่งได้บุญมากเพราะว่าลงทุนมาก ยอม ลงทุน แม้ด้วยการเจ็บปวด ในการเดิน ประทักษิณ ในสถานที่อย่างนี้ ถ้าเราจะทำอะไรได้อีกสักกี่อย่างเราก็จะทำหมดทุกอย่างในวันเช่นนี้ จะสมาทานศีลอุโบสถหรือว่าจะทำอะไรที่ให้มันเป็นการเจ็บปวดแก่กิเลสบ้าง วันนี้เป็นวันที่ว่าจะ ต่อสู้ หรือชนะกิเลสกันทีเดียว ต้องทำอย่างนี้มันจึงจะเป็นบูชา ที่แท้จริง ที่เรียกว่าปฏิปัติบูชา ถ้าบูชาในวัตถุสิ่งของดอกไม้ธูปเทียนนี่มันเป็นอีกชนิดหนึ่ง ถ้าบูชาด้วยการปฏิบัติกระทั่งด้วย เหงื่อด้วย แรงด้วย อะไรที่มันไม่ใช่วัตถุกันแล้วก็แล้วกันมันเป็นการบูชาที่สูงกว่า และยังทำในใจให้ถูกต้อง ในขณะที่ประกอบการบูชานั้นด้วย มันก็ยิ่งมี ผลมากยิ่งขึ้นไปอีก นี่คือ การเตรียม สำหรับจะทำพิธีอาสาฬหบูชา